เต็มถุงไป
ดูหันดีแต่พ่อโตบ่กว่า
ได้ปลากาตัวหนึ่ง
ปากกาตัวนึง
ว่านใส่ปลาว่อนปลาตองน่ะมันว่อนว่านไปมันไปถือเขาเจ้าเอาตออันนั้น ต้นตาล <laughs> ไอ้เพิ่นเอาต้นตาลเงาตาลไปว่างไว้ไหม มันไปเกาะ ได้บ่ได้ซ้ำจำได้จำมันแป้นแป้นมองเงาตาลอยู่ มองเพิ่นอยู่เด้อน้ำพอเพียงเอิกนี่ นั่นอยู่หั่นน่ะว่านแหถึงพอดีเลย เมียมือรุ่น เซ็ตแท้ๆปลาตองตัวนี้
ก็บ่ให้เสร็จมื้อนี้
มันตื่นมันออกไปแล้ว บ่ฮู้จักว่ามีเงาตาลอยู่หั่น นกอีหยัง
เอามันเสร็จโกมื้อนี้เปียง
มันเช็ดโกมันนี่ติ
นี่เงาตามซะอยู่หั่น
แม่นเงาตาลเขาเจ้ามาแซ่ไว้ แป้นแป้นอยู่ในเงาตาลนะ
โอ้ยหมองมันอยู่เนาะ
แม่น
มันอยู่นะหั่นนะ
บ้านแหถึงพอดีเลย พากันเอาออกไปคนละถุงเนาะบ่ โอ้ยคือว่าบ่มีพ่อตาอันนั้นเราขี่เรือเอาอยู่ปลาพระเกษตรแล้วก็ได้ถุงหนึ่ง
เรามีแล้ว
เนี่ยแล้ว
เรามีเรียกเราแล้วอยู่ป่า
มันกำลังออกมาเลย
โอ้ สิปล่อยช่วงเวลาซ้ำนี่ติ เอาเพียงให้กิน ควายฝูงเด้อครับผมอยู่นี่มองไว้เพิ่น ควายบ้านน่ะปล่อยอยู่ บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะแดดบ่มี ในโซนนี่สิมีควายฝูงหลายฝูงเด้อครับผม พุ่น กินหญ้าอยู่พุ่นครับ อยู่นี่มีควายอยู่สองฝูงครับ ฝูงหนึ่งปล่อยแล้ว ยังอยู่ฝูงหนึ่งอยู่ในคอกอยู่ครับ นี่ฝูงหนึ่ง ควายฝูงครับผมควายแบบบ้านๆครับผม คอกข้างนอกนี่ครับ ควายพื้นบ้าน สายพันธุ์พื้นบ้านครับผมนี่ควายฝูงแบบดั้งเดิม แบบแต่สมัยดั้งเดิมครับผมนี่ แต่ว่าอยู่ในคอก ตัวนั้นใหญ่เด้ครับ บ่น่ะปล่อยอยู่ จักหน่อยก็เอาลงน้ำครับผมนะ ควายใหญ่ ควายใหญ่ควายสายพันธุ์พัฒนามาแล้วครับผมนะตัวใหญ่เด้ครับ เพิ่นบ่น่ะปล่อยอยู่
หน้าแล้งมันแห้งอยู่
ควายแบบบ้านๆเฮาครับผมเป็นควายฝูง บ่ได้สนสะพายจักตัว
นี่ก็บ่ได้สนจักตัวเลย
บ่ได้สน ควายก็บ่เป็นราคาเนาะแม่เนาะ
แม่น
หลายเลยครับผมนี่ฝูงหนึ่งฝูงหนึ่งปล่อยออกไปแล้ว อยู่นี่ฝูงหนึ่งครับผมนี่ควายพื้นบ้านเฮาล่ะครับผม คันเวียดเขาก็ราคาก็สิดีอยู่ คันเวียดนามเขา
เขาบ่เข้าเตียวนี่
เขามันเย็นนี่มันสลาดนะแม่ มันอยากกดราคาเฮา
แม่น
แต่ก่อนนี้ถ้าบ้านเขามันอึดเนาะ เขาเฮาว่าเท่าใดมันก็เอา เดี๋ยวนี้มันเริ่มสลาดขึ้นแล้ว ควายเขาอุ้มบุญเด้อครับตัวนี้ งามเนาะ ให้ลูกดีแต่ได้ควายลักษณะแบบนี้
เอาลูกเกิดขึ้นมาก็แบบเป็นแบบเดียวกันนี่
เป็นแบบเดียวกันได้บ่
เป็น
อุ้มบุญคือกัน
ลงคือกัน
เขาตัวนี้ส่งอันนั้นอยู่นี่ เถิก กินเฟี้ยง เอาเฟี้ยงซอยแล้วเนาะ อาหารเสริมมีบ่ มีหัวอาหารมีหยังให้มันกินนำบ่ ยามมื้อแลง ความสูงเพิ่นได้อยู่เด้นี่ พี่น้องสนใจ อยู่ในเขตอำเภอกระนวน อำเภอน้ำพองนี่ครับผม เพิ่นอยากปล่อยอยู่เด้อ อำเภอเมืองบ่ อำเภอเมือง ควายอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นครับผม อยู่โคกศรี
ตำบลโคกศรีนี่
ตำบลโคกศรี แต่ว่า
มีผู้สนใจมาโลด
เพิ่นอยากปล่อยแห้งๆเด้อครับ <laughs> ควายฝูงครับผม เป็นควายฝูง เป็นฝูงเดียวกันบ่นี่
กับควายคนละฝูง
คนละฝูง แต่ของแม่นี่มีจักโต
29 ตัว
29 โต
29 ตัว
ควายสายพันธุ์แบบบ้านๆครับผม โต
พื้นบ้านเฮา
โตใหญ่ก็มีอยู่ แม่นั่นก็ใส่ได้อยู่นั่น งามอยู่นั่น ความสูงเพิ่นได้ 104 105
400 อยู่ 104 100 เกือบ 105 พุ้นละปะ
ความสูงได้อยู่ ความยาว
ทับเทียมทับอันนั้น
ความยาวก็ได้ เอาไปพัฒนาได้อยู่
แม่น
โอ้ หลายโตเด้อครับผม ควายอยู่นี่
ยูทูบช่องอีหยังก็ ควายใหญ่บ่ มันมีตัวใหญ่
ปล่อยมาอีกแล้วครับผม ฝูงหนึ่งมาอยู่นำกัน เพิ่นอยู่นำกันได้บ่
ก็ไปคนละทาง
ใครอยู่บ่มีบักเถิกใหญ่เนาะ ปล่อยมาอีกแล้วครับผม ฝูงหนึ่ง
นี่ก็ของอันลูกฝูง
ฝูงนี่หลายตัวเด้อครับ แม่งามงามก็มีครับผมนี่แม่นี่ก็งามอยู่นี่ สองแม่ติดกันนี่ครับผม สองสามตัวนี่ครับ แม่ยางกรนี่ก็งามครับผม เป็นควายฝูงบ่ได้สนสะพายจักโตครับผม ปล่อยแบบธรรมชาติเลยครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ ก็ให้เฟี้ยงแน่ เนี่ยเลี้ยงปล่อยเลี้ยงควายฝูงครับผม เลี้ยงแบบธรรมชาติ สองฝูงอยู่นำกันครับผม นี่ครับอยู่ปูนครับผม ฝูงเดียวกัน นี่ฝูงหนึ่งเริ่มแต่นี้มาพี่ครับผมกำลังปล่อย ควายสองฝูงอยู่นี่ครับผม สองฝูง ก็จะ60ฝูงหนึ่ง28ตัว ฝูงของแม่จักตัวแม่30 28 30โอ้50กับ60ตัว58ตัว อยู่นำกันได้เชยได้ควายสองฝูง อยู่ดีค่าขนาดเนาะแม่เนาะ ทั้งผุนหน้าทั้งไอ้ เขื่อนอุบลรัตน์ทั้งนุ่นสังทั้ง เขาเจ้าเลี้ยงน้ำสันเขื่อนแม่น้ำเขื่อนแม่ เขาเจ้าก็เลี้ยงปล่อยคือกัน เป็นควายฝูง ควายเป็นร้อยๆตัวเขาเจ้าเลี้ยง สถานที่เขาเจ้าเหมาะ ทางหนึ่งก็เป็นภูเขา ปล่อยไปน้ำเขื่อนน้ำมันเนี่ยโอ้ มันก็งาม กล้วยสองฝูงเด้อครับผมอยู่นี่ จะน้อยก็ลงน้ำ ลงน้ำหากินผักเกษตร ลงน้ำก็ว่ามันควายน้ำบ่นี่ <laughs> หาปูหาปลาก็บ่ได้ครับ จังหวะเพิ่นปล่อยควายพอดีเลย เขาก็อยู่นำกันอย่างซี้ล่ะครับผม ควายฝูง <laughs> บ่ได้สนสะพายสักโตเลยครับผมพี่น้อง เนี่ย นกเลี้ยงควาย ไปนำควายได้ครับผมนกแบบนี้ ทักทายกันอยู่ ใครอยู่บ่มีปลาเขาเนาะแม่เนาะ มีอยู่บ่ ทางใด
บ้านก็มี ทางคุณก็มี
โอ้ ข้ามไปพุ่นติ ได้หยอกกันแล้วบัดนี้ ทักทายกันอยู่ <laughs> จักหน่อยก็ไปนำกัน
บ่ไป
บ่ไปบ่
บ่ไป เป็นกลุ่มไผกลุ่มมัน
กลุ่มไผกลุ่มมันบ่ เพิ่นไปทักทายกันซื่อๆ
แยกกันเป็นกลุ่มไผกลุ่มมัน
แต่ว่ามันก็จำกันได้เนาะ
แม่น ถ้าบ่มีกลุ่มเจ้าของก็บ่ไป
อยู่ดีเด้อครับผม ควายฝูง
สั่นแล้วน่ะ นี่บ่แม่นหมู่มันก็บ่ไปกลับ
บ่มีบักเถิกใหญ่เนาะ บ่มีจ่าฝูง เอาไว้บ่ได้ติ ตัวเถิกต้องปล่อยออกไป แยกกันแล้วครับผมบัดนี้ <laughs> แยกฝูงกันแล้ว
นี่เราฝูงไผฝูงมัน
บัดนี้สิลงน้ำแน่นอนบัดนี้เนาะ ลอยข้ามนี่บ่แม่ หม่องคูนี่บ่ แยกแยก <laughs> จักเป็นตัวใดเป็นตัวใด <laughs> แยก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  แยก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  <laughs> ตัดตัดหยุดหยุด จะน้อยเถิกไงขึ้นมาจะน้อยมันจะคุ้มยากเนาะ
ไปอย่างนี้ครับครับ ปล่อยออก
ปล่อยออกไปสิ เอาไว้บ่ได้เนาะ
ไปไปไปลงไป
ใครอยู่ยังจำควายเจ้าของได้
กลุ่มไผกลุ่มมันครับ
<laughs> แม่นบ่ โอ้นี่กลุ่มนี่กลุ่มนี่ติ โอ้ยผมเดี๋ยวไปหามันไว้ มันก็งงอยู่ <laughs> เขาก็ย้อนมันยืนเนี่ยเบิ่งหน้ามันงง <laughs> หาไว้ให้หยังเหมือนแต่ว่า ควายฝูงควายฝูง มันควายฝูงมันจะหูครับ หลงแม่ติบัดนี้หลงแม่บ่ <laughs> ต้องกินผักกระเฉดก่อนน่ะ
ไปไปไป เขาเบิ่งกันนี่เขาเบิ่งสิโคก
ไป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 
เอาจ่าฝูงไว้
เอ้ย
พ่อแม่อยู่ไสอีกบัดนี้ โอ้
เขาข้ออีกจังหวะ
ตัวนี้บ่ขึ้นไปฝุ่นฝูงเพิ่นเด้อครับผม ขึ้นไปฮอดพุ่นนะครับ พุ่น ฝูงเพิ่นอยู่พุ่นครับพุ่น
ไปไปไป
เหลือเท่านี้บ่ไป <laughs> ถือเขาตอนมาติ เหยียบไหลไว้แล้ว เหยียบผือไว้แล้ว
มันตอนมา แล้วขึ้นไปแล้วมันก็ลงมาคือเก่าล่ะ
ติดหมู่ติ <laughs>
คนละกลุ่มครับ คนละกลุ่มมันก็อยู่นำกัน
แยกกันนะครับผม ทางนั้นขึ้นโคก ทางนี้ลงน้ำ สถานที่เลี้ยงก็เหมาะอยู่ครับผมพี่น้อง ถือว่าเหมาะอยู่มันใกล้น้ำ ทางพุ่นก็เป็นน้ำ เป็นควายฝูงครับผม บัดเวลานั้นก็ไหลลงน้ำ เอาเฟียงให้กิน แต่ว่าหน้าแล้งก็สิลำบากแน่ครับผม กินเฟี้ยงอย่างเดียวอัดเฟี้ยงไว้ได้หลาย หน้าแล้ง อย่างนี้ก็พอหน้าฝนก็พอได้เล่มครับผมหญ้า อย่างแบบ ควายฝูงนะครับผมเลี้ยงแบบบานๆเลยแบบธรรมชาติ ตอนนี้ลงน้ำ ตอนลงน้ำครับ
83
ควายฝูงนี่ เพิ่นอยากขายอยู่เด้อครับผมพี่น้อง เจ้าของเพิ่นอยากขายอยู่ควายฝูง ควายพื้นบ้านครับผมผู้ใดสนใจมาเบิ่งเอา ตัวงามก็มีครับผม ตัว104ขึ้น105ก็มีอยู่ครับผม ตอนนี้ลงน้ำแล้ว เบอร์โทรศัพท์เบอร์
081
081 580 7580
บ้านหนองไหลหมู่7
ขึ้น อยู่บ้านหนองไหล
หมู่ 7ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่น
อยู่หมู่ 7มีเบอร์โทรคุยกันครับผม คนกันสนใจควายฝูงครับ ราคามาคุยกันครับผม พิกัดอยู่ตำบลโคกศรีครับผมบ้านหนองไหล อยู่ติดกับเรื่องครับผม มีหลายฝูงเด้อครับผมพี่น้องอยู่นี่ควายต้องการขายทั้งนั้นครับผมควายฝูง แม่งามก็งามครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงปล่อย กินหญ้าอาบน้ำแล้วขึ้นกินเฟี้ยงพักผ่อนครับผม เนี่ย กินเฟี้ยงกินดีคักขนาด ฝูงนี่มี28ตัวครับ28ตัว
มามันก็จับเอา
ต้องการขายอยู่เด้อครับผม บักเถิกตอนนั้นบักเถิกขายไปแล้ว ให้ราคาดีบ่ค่อยเถิกตัวนั้นคือจังส่ง
ตัวนั้นโอ๊ยราคาเลยหมื่นกว่าบาทนึง
เอาคือว่าสั้น
เอามันคนขายถึงเนาะ
ช่วงราคามันลงติ
ราคาลง
โอ้เสียดายเด้เนาะ
เงินมันก็ขายไปแล้ว
เสียดายเสียดาย ก็แม่นนั่นเพิ่นจะได้40,000 50,000อยู่ มันสูงมันยาวมันงามอยู่แหม ค่อยเถิก โอ้ยแต่เสียดายเนาะ
ขายหมื่นกว่าบาทนึง
ได้ขายหมื่นกว่าบาทโอ้
งามสูงแน่ตัวนั้นมัน
แม่น เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้สบายเลยเหรอ
แม่น มันนั่น มันหวานเงิน
ยามเงินยามฮ้อนติ ทั้งผุนหาหอยเด้อครับ หาหอยเชอรี่ ต้มขาย
โอ้เราเป็นร้อยพุ่นเนาะ
100 กว่าบาท 120
คุณเดียว
ต้มต้องมาล้างเกียตาออก
ขั้นเกียร์ย่างดี
ขั้นเกียร์ออกมันขาวจนพูนเฮ็ดเป็นถุงละโล แม่ค้าเพิ่นมารับเอา โลละ120 บาทครับผมอีกเดือน2 เดือนก็จะขึ้น180 160พู้นแล้วครับผมช่วงนั้นหน้าหนาว หอยสิอืดแหน่จักหน่อย นี่ครับผมวิถี ชีวิตของเกษตรกรเลี้ยงควายฝูงครับผมนี่ กินเฟี้ยงโอ้กินดีคักขนาดเลย เพิ่นมักกินเฟี้ยงดีคักขนาดครับผมว่าตัวน้อยตัวใหญ่ เลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อครับผม แบบบ้านๆ ต้องการขายครับผมเบอร์โทรก็ตามนั้นนะครับ
เบอร์สองเบอร์ต้นละ เบอร์หนึ่งก็ 063582
582
แล้วก็0605
0605
ท่านนี้ตัว
มี2เบอร์
จ้ามีสองเบอร์
ติดต่อมาเลยครับผม สนใจตัวใดมีตัวงามผมเห็นลายตัวแม่นี่ก็งามครับผมเนี่ยใส่ได้เลย แม่นี่แม่นั่น
พัฒนามันก็ งามนี่กล้วยพัฒนาได้นี่กล้วย
104 105ได้อยู่ครับผมแม่เพิ่นกับความยาวก็ได้
ตัวนี้ก็กล้วยเทียทับเทียม
หามาไขว่เอาครับผม
นี่ก็ทับเทียมนี่ตัวนึงทับเทียมนี่ลูกมันเอานี่แม่มัน
นี่ เพิ่นนี่ก็งามนี่ตัวผู้
นี่ตัวนี้ ทับเทียมเหมือนกันนี่
ทับเทียมบ่
นี่ลูกแม่มันตัวนั้น แม่ตัวเตี้ยๆนี่ ตัวน้อยๆหลอดๆนี่ นี่ทับเทียม
เพิ่นสิได้พอเนาะ
นี่ทับเทียมมัน
สู งกว่าแม่แล้ว
สูงกว่าแม่มัน
สูงกว่าแม่แล้วเพิ่นนี่สิใหญ่นี่ควายสิใหญ่สิเบิ่งเอา
นี่นั่นตัวนั้น
หนังสิย่านๆครับผมควายน้อยซ้ำนี่หนังย่าน
อันนี้บักสร้างอุดรตัวนี่
สร้างอุดรบ่
นี่
พ่อเพิ่น
พ่อมันสร้างอุดร
เอาไปไขว่เอาได้อยู่ดอกครับผม ควายงามๆ
ตัวนึงของบักอันใจบุญอ่ะบางอันช่วงใหญ่ก็มูรุ่นเดียวกัน
สูงเนาะเพิ่นนั่นสูงเนาะ เขาก็งามหน้าก็งาม
นั่นตัวนั้น ถ่ายจะให้อยู่
แม่นท้ายก็ได้อยู่หางแต่ว่าเสียดายสั่นจักหน่อยอยู่
ครับตัวหุ่นตัว
พ่อเพิ่นตัวใดก่อนนะ
พ่อเพิ่นมันบอก
ตัวริมพุ่นเด้อครับผมบักเถิก
พ่อเพิ่นบอกอีหยัง มันคนละตัวได้กับตัวนี้คล้ายๆกัน
นี่ครับผมนะหมอนะ
เบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆเลย
เถิกหน่อยครับผม2 ขวบ
หีบนมอยู่
ใส่แม่เพิ่น
นั่นน้องมัน
นั่นบ่แม่เพิ่น
นั่นแม่เพิ่น
โอ้ แม่เพิ่นก็ได้อยู่เด้อครับผม นั่นแม่เพิ่น ความยาว
นี่น้องมัน นี่มัน นี่
มีใบแม่นบ่ มีใบ
มีใบ
ลูกของไผก่อนนี่ หน้างามเด้อครับผม เบิ่ง
ต้องเบิ่ง
หน้าตาเพิ่น
มีใบอยู่
ควายสิใหญ่เป็นหนาครับผม เบิ่งเอาเนื้อหนังเพิ่นเป็นย่านๆ เป็นย่นๆ โอ้ งามอยู่ครับผมทรง แต่ว่าอยากสั่นแหน่จักหน่อย
นั่นน้องเรา
น้องเพิ่งเกิด เขาก็งาม หน้าตาก็ใช้ได้เด้อครับผม เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อ ติดต่อมาเลยครับผมสนใจ เพิ่นบ่ได้ขุนบ่ได้นะครับผม เลี้ยงแบบบ้านๆ เลย ปล่อยเลี้ยงแล้วก็มานั่ง มาผูกกินเฟืองอยู่จั่งซี้นะครับผม ในช่วงกลางเว็นมา หาเฟืองให้กินแบบนี้แหละครับผม โอเคครับผม พี่น้องขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ